สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยมาก ๆ เลยนะครับสำหรับงานเปิดตัวแบรนด์สินค้าของพิธีกรสาวมากความสามารถอย่างแอนนาเปรมยุดา วัดสังที่ผุดโปรเจกต์ใหญ่เปิดตัวแบรนด์โปรตีน U TIARA พร้อมสร้างแม่ค้าออนไลน์หน้าใหม่ให้มีอาชีพแบบไม่ต้องลงทุน ซึ่งงานนี้แอนนายังได้จัดหนักจัดเต็มคว้า สอง คู่จิ้นสุดฮอตของวงการบันเทิง อย่างอิงฟ้าวราหะประกบกับชาล็อตออสติน และ สอง นักแสดงหนุ่มจากนิยายวายสุดปัง ยุ่นภูษณุ ต้นสรันสองนักแสดงซีรีส์วายร้ายนักน่ารักของมาเฟียขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์
ก็วันนี้นะคะก็ตั้งใจจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์โปรตีน เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าตอนนี้หลายๆคนในสังคมเนาะกำลังหาโปรตีนที่ทานง่ายๆ แล้วก็โปรตีนจากธรรมชาติ ของเรานี่เป็น plant protein นะชื่อว่า U TIARA ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คนน่ะไปดราม่าว่าเนี่ยผอมลงน้ำหนักลงแล้วมาขายโปรตีนได้ยังไง คือโปรตีนมันไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักอย่างเดียวนะคะ โปรตีนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของซ่อมแซมทุกอย่างในร่างกายคือแอนนาเนี่ยผ่าตัดกระเพาะมาก่อนหน้านี้คือผ่าตัดให้ตัวเองผอม แล้วปัญหาคือร่างกายมันต้องการการซ่อมแซมต้องกินเนื้อสัตว์แต่กินไม่ได้ เพราะว่าเราอ่ะมีปัญหาเรื่องเย็บกระเพาะมาแล้วกระเพาะมันเล็ก ก็เลยหาอะไรที่มันกินง่ายๆ ก็เลยเป็นโปรตีนเนี่ยมันเป็นน้ำแล้วมันก็ชง แล้วมันก็กินง่าย เราก็เลยรู้สึกว่าเราติดโปรตีน กินมาประมาณครึ่งปี น้ำหนักลงมาสามสิบกว่ากิโล เพราะว่าเราลงเพราะผ่าตัดกระเพาะนะ แต่ว่าเราอ่ะแผลเราไม่ย้วย ทุกอย่างเราโอเคหมด เพราะว่าเราทานโปรตีนเสริม เราก็เลยทำโปรตีนขายค่ะ เราจะเลือกเราเลือกผลิตภัณฑ์เราก็เลือกที่ดีที่สุดถูกไหมฮะ เราเลือกพรีเซนเตอร์เราก็ต้องเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยบอกได้เลยดิฉันมั่นใจว่าดีที่สุดแล้วในยุคนี้ค่ะ น้องเขาเคมีดีมากตอนเล่นซีรีส์นะ เราก็จิ้นแบบไม่ไหว เราเป็นคนสายซีรีส์วายเราชอบอยู่แล้ว
เอาความชอบส่วนตัวเลยใช่ไหมแม่
ความชอบส่วนตัวเลยค่ะ แล้วพอมาแบบพอมาติดต่อพอมาพูดคุยแล้วน้องน่ารักแล้วแบบคุยทำงานดี เซ็นเลย
ก็ไม่คิดว่าพี่แอนนาจะมาเลือกก็ยินดีที่แอนนาเลือกเราสองคนนะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยมาเจอโปรตีนเนี่ยก็ตอบโจทย์พวกเราเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อืมมันกินยากไหมอะสำหรับเราสองคน
แต่
สำหรับผมไม่ยากเลยง่ายกว่าโปรตีนอื่นๆที่เคยกินมาปกติโปรตีนจะกินยากใช่ไหมอันนี้กินง่ายเพราะว่าผมชอบช็อกโกแลตอยู่แล้วด้วย
ต้องช่วยกันกินนะลูก มันมีสองรสหนูต้องหนูต้องแบ่งกันกิน
ครับใช่ ผมช็อกโกแลตแล้วต้นวานิลา
วานิลา อยากกินวานิลาก็กินไป อยากกินช็อกโกแลตก็กินไป
อันนี้ช็อกโกแลตอันนั้นวานิลา
ใช่ ก็แลกกันกินได้
อ๋อผลัดกันกิน
ใช่
กินด้วยกัน
ใช่
ชงเก่งมากเอาคู่นี้คู่นี้คู่นี้
อ่ะคู่นี
คู่นี้ทำไมถึงไปถูกตรงถูกตาอิงฟ้าชาลอตครับ
้ นาทีเนี้ยใครไม่เลือกอิงฟ้าชาล็อตเป็นพรีเซนเตอร์คือบอกเลยว่าตกโลก จริงไหมล่ะ คือพรีเซนเตอร์ทุกตัว หัวจดเท้ามีอะไรบ้างที่ยังเหลืออยู่บ้าง คือต้องยอมรับว่านอกจากกระแสแล้วน้องเป็นคนทำงานมีวินัย เป็นคนที่เต็มที่กับงาน เรานัดมาเจอครั้งต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่คุยเนี่ย เราก็คิดว่าจะยากไหมเพราะว่าน้องดังมาก
ครับ
ปรากฏว่าพี่ณวัฒน์ดูแลคุยดีมาก แล้วก็บวกกับน้องสองคนน่ะคุยแบบ คือเข้าใจแล้วก็คือแบบทำงานเต็มที่อ่ะตั้งแต่วันแรกเลยแล้วดังนั้นคือแบบ รู้สึกปลื้มมากๆ ในความดังที่น้องมีแต่น้องกลับทำตัวแบบว่า
เป็นกันเอง
เหมือนตัวเองไม่ดังอ่ะทำตัวแบบเข้าถึงง่าย รักทุกคนรักแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือจริงๆ เราสองคนก็เป็นแฟนคลับแม่แอนนาอยู่แล้วกว่าที่เราจะเลือกแบบเป็นพรีเซนเตอร์แต่ละตัวคือเราก็ดู
เออ
ซี อี โอ ก่อนอะไรเงี้ยพอเรารู้ว่าแบบเป็นแม่นาก็คือ <laughs> ป๊าป๊ารับเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเยอะแล้วก็ส่วนตัวของทางเอ่อโปรตีนอันเนี้ยเราก็ทานแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ เพราะว่าจริงๆโปรตีนมันค่อนข้างที่จะทานยาก
ครับ
ที่ผ่านมาที่เราแบบ
กลัวๆกันอะเนาะ
พยายามจะลองทานแต่ว่าเนี้ยคือทานง่ายแล้วก็อร่อยที่สำคัญคือดูแลสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ก็ตอนแรกตอนแรกที่ได้รู้ว่าแบบเป็นพี่แอนนาติดต่อมาก็รับเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวพี่แอนนาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวแบรนด์ส่วนตัวเหมือนที่เคยบอกว่าเคยออกกำลังกายแบบหนักๆแล้วมันต้องกินโปรตีนเพื่อแบบเสริมสร้างซ่อมแซมบำรุงข้างในแล้วพอมาเจอตัวนี้รู้สึกว่ามันกินได้ง่ายแบบกินเหมือนขนมทานเล่นได้เลย
ครับ
จริงๆ หนูชอบทานทั้งสอง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าชอบแบบทานบ่อยก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตอืม
อืม
อ่ะให้แอนนาฝากผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็ยังไงฝากทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้มันมีดราม่าเยอะเนอะเรื่องเกี่ยวกับกระแสตัวทงตัวแทนของเราไม่ต้องมานะคะไม่ต้องจ่ายสักบาทศูนย์บาทก็สามารถขายได้ สามารถเริ่มต้นไปด้วยกันได้ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่มีอาชีพได้มีอาชีพมาขายด้วยกันค่ะวันจำหน่ายวันนี้วันแรกเลยค่ะสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนนะคะหรือว่าอยากอุดหนุนสินค้าก็สามารถ add ไลน์มา add นะคะไลน์ แอด U TIARA ค่ะนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันนะครับผมว่าแบบว่าโปรตีนเนี้ยเป็นโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้คนทุกคนมาร่วม
อ่ามากินกับพวกเราสองคน
ค่ะก็ไม่ได้อยากให้เชื่อนะ อยากให้ลองจริงๆ อันนี้มันมันเรื่องจริงค่ะ ว่าถ้าลองแล้วก็คงจะชอบแล้วก็จะตกหลุมรัก U TIARA แบบที่พวกเราสองคนเลือกค่ะ